ไป Dream World กัน
เดินมาเรื่อยๆนะคะ ลงฝั่งเกาะพญาไทนะคะ
มีตรง
แล้วก็เดินตรงไปนะ จะเจอกับพวกคิวรถตู้นะคะ บอกไป Dream World ได้เลย เสียคนละ ห้าสิบ บาท แค่นั้นนะคะ ส่วนรอบรถเนี่ยไม่มีเวลาตายตัวนะ รถเต็มเมื่อไหร่รถออกทันทีนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะคะ ถือว่าเร็วอยู่นะคะทุกคนก็ได้หลับได้นอนอยู่ แล้วก็เตรียมตัวไปใช้พลังกับการเล่นเครื่องเล่นกันเลยนะคะ
เย้ถึงแล้ว
สวัสดีครับ รถตู้ รถแท็กซี่ รถยนต์สาธารณะ รถตู้ รถแท็กซี่รถยนต์สาธารณะ
Dream World คนเยอะมา
ที่จอดส่งลูกค้า
ก เนี่ยนะคะเรามีตั๋วอย่างนี้ เมืองหิมะซื้อข้างในได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซื้อหน้างานนี้เลย
อันนี้แบบเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
ยี่สิบ แปดแปดแปด
ดูนะคะ ใครที่คิดจะมาวันอาทิตย์ กรุณาเตรียมใจ
แนะนำให้มาวันธรรมดาจะมาก
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ ยังไม่เปิด
เอออันนี้เขาหมายความว่าจะเปิดโซนใหม่
ใช่ไหม
เร็วๆนี้
โห
อุ้ย หยุดเลย
เย้รอบนี้เราก็เสียแค่ร้อยเก้าสิบบาท คุ้มเวอร์ มาสองแต่เหมือนมาเป็นคณะทัวร์วันนี้
ไม่เหงาไม่เหงา
วันนี้มาสองแต่ไม่เหงา
เราไม่ได้มาแค่สองคนนะคะ
เหมือนนัดกันแต่ว่าไม่ อ่ะ ตรงนี้ก็คือต้องถ่าย แต่ว่าไม่ถ่ายไปเถอะ นี่นะ ใครจะถ่ายก็ถ่าย หมดเวลาเช็คอินนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเที่ยงแล้ว
เที่ยง
ที่นี่ปิดห้าโมงเย็นปะ ถ้าจำไม่ผิดห้าโมงหกโมง
หกโมงวันนี้หกโมง
อ๋อ แต่ว่าเรารถตู้เรา ก็คือหมดที่ห้าโมงไง ที่นี่ปิดหก แต่เราต้องกลับก่อนหก น้ำลายเกิน ใช่
อยู่ในรถไม่จามนะพอมาข้างนอกจามเลย
เราจะไปที่ไหนก่อนดี
ไปเข้าน้ำก่อนปวดฉี่
โอเค
ไม่ไหวเลย
มันไม่น่าเป็นที่เช็คอินเท่าไหร่ เว้ยนั่นส่วนน้ำ โห มาล่าสุดคือตอนแบบมสามอายุสิบห้าตอนนี้
ใช่ ตอนนี้
ยี่สิบสาม หลายปีมาก คือลืมไปหมดแล้วจริงๆปะ
แต่มันก็น่าเล่นอยู่เนี่ย
อ๋อ คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะเจอกับ สวนน้ำก่อนเลย
แต่ตื่นเต้นจริงๆแหละ
เหมือนกับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง นี่แต่ว่าเราไปขึ้นมาแล้วจำได้กระเช้า ไม่มีอะไรนอกจากนั่งชมวิวแค่นั้น ลูกศรชี้กลับไปทางที่เรามา ถ้าจะเข้าห้องน้ำ ห้องเดินย้อนกลับ นี่ไงตัวนี้ก็มีมาดูป้ายดิ เราจะไป เราจะไปห้องน้ำไม่มีบ้านยักษ์อ๋อบ้านยักษ์เข้าแล้ว นี่นะคะ คนถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้ฮาโลวีน อ๋ออันนี้ที่เขาปั่นอะไรนะมิ้นเขาเรียกว่าปั่นอะไรนะ ปั่นเรือน้ำ นี่ นี่บรรยากาศทางเข้าสวนน้ำ สองร้อย แต่เราไม่ได้เล่นนะคะรอบนี้ อันนี้นะคะที่จะเล่นที่แรกแต่ว่า ปิด แต่ว่าเราดูในระบบแล้วนะมันขึ้นว่าปิดปรับปรุงคือศูนย์ คือไม่มีอะไรปิดแต่สุดท้ายมาแล้วปิด ถ้าอยากแน่ใจนะคะใครอยากเล่นอะไรก็โทรถามอีกทีหนึ่งอันนี้คือการมาสวนสนุกที่ถูกต้องต้องหักเกียร์ แบบนี้
ต้องมีหมวกด้วยนะ
หน้าใหญ่นิดนึง แต่ได้อยู่ <laughs> นี่อันนี้คือบ้านเทพนิยาย ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อบ้านยักษ์ที่แบบตัวเราจะยืดยืดใหญ่ๆเนี่ยตรงนั้นแหละ
เข้าเลยไหมอ่ะ
เคยเข้าแล้วว่ะ
ก็ไปตากแอร์ไงอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ากันแหละ
เออเราไปเล่นดีกว่า คนลืมลืม น่าเข้าอยู่แต่ว่า รอก่อน จริงๆไม่ได้อยากเข้าแต่ว่าไปเจอมาเขาบอกว่ามีคนร้องไห้แบบอยากรู้ว่ามันอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยมาลอง
แล้วถ้าเป็นเราที่ร้องไห้
ก็อยากรู้ว่ามันจะอะไรขนาดนั้นไง <laughs> เราต้องไปดูกันว่าอะไรขนาดนั้นอุ้ย
ยีดูนะ
นี่ เคยเล่นแล้วแต่มสามบอกเลยทุกคนมาต้องลอง เนี่ยมันจะขนาดนี้แล้วล่ะ
โอ้ยใจเต้นเป็นตึกอ่ะไม่กล้าเลย
โอ้ย
ใจจะวาย
ตอนนั้นคือจำได้เคยขึ้นแบบสูงสุดใช่ปะแล้วแบบรู้สึกว่าตายก็ตายไปเลย
แบบไม่คิดอะไรแล้วจังหวะเนี้ย
เออคือแบบตายก็ตายไปเลย อันนี้ก็เป็น feel แบบ เล่นกิจกรรมต่างๆ ก็น่าจะต้องเสียเงินแยกมั้งใช่ปะ
ใช่
อ่าใช่นี่ไง คนนี้เสียเงินแยก ทีหนึ่ง นั่นคืออะไรอ่ะฟาร์มแกะเหรอ
ฟาร์ม
อ๋อมีฟาร์มด้วยเพิ่งรู้ นี่นะ ของเล่นมากมายใครที่แบบเอาเด็กมาบอกเลยว่า <laughs> ต้องโดนโดนสักหนึ่ง
โดนแน่
แน่นอน นี่ข้างหน้าคือโซนเปิดใหม่ ม้าหมุน ซึ่งแบบใครถ่ายรูปก็ได้แต่ว่าชุดวันนี้เราแบบมาเพื่อเล่น เท่านั้น อุ้ยแต่สวยอยู่นะถ้ามาแบบประมาณบ่ายๆน่าจะดีเลยเนาะ เล่นได้ทุกอย่าง อันนี้คือคุณน้าที่นอนมา เอ้ย ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อาจจะยังก่อนไป อันนี้รถบัมป์ โหรถบัมป์คนเยอะมาก ถ้าเล่นอันนี้น่าจะขาอ่อนก่อน เราต้องไปเบาๆก่อนค่อยเก็บหนักๆทีหลัง
ๆมันจะไม่ไหวนะ
อะไรนะนี้เขาเรียกอะไรรถไฟเหาะ
เออสกายโคสเตอร์
โอ้ยไปถ่ายตรงนั้น ขอดูความแรงหน่อยนะ
รอลงมามา มุมสวนสยามน่ากลัวกว่านี้อีก
ขนาดนี้ยังไม่น่ากลัวยังไม่เคยขึ้นเลย
มือสั่นมือสั่นไม่หาย
โอ้มันมันน่ากลัวตรงมันช้าๆนั่นแหละนะ
เดี๋ยวมันก็จะเริ่มเร็ว อ่ะไม่มา ก็รอถ่ายตรงนี้เนาะ
เออ เฮ้ย
ไปก็
อันนี้ไงเมืองหิมะเจอแล้ว
อะไรปะ
นี่เรามาเมืองหิมะต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ ต้องจ่ายแยกสแกนก็ได้หรือจ่ายเงินสดก็ได้ อยู่ข้างกับอันนี้เลย ตอนนี้ฝากรองเท้าก่อน นี่ได้แล้ว นี่นะคะ เราก็จะ เปลี่ยนใส่รองเท้าใช่ปะกับใส่รองเท้า ใส่ทับไปเลยจบ เผื่อหนาวไง ก็คือรู้สึกว่า คือเป็นคนที่หนาวมาก นี่เราก็ใส่อันนี้ทับถุงเท้าอีกที
ใส่เสื้อแหละ
เฮ้ยรีบเกินมาก
เอออ้วนเลย
Go
แล้ว
นี่หนาวจริง หนาวฮะ โอ้ยหนัก นี่ ออกจากเมืองหิมะแล้วก็ไปกันต่อนะคะ ความรู้สึกเป็นไงมั่ง
ย่ำกัน
<laughs> นี่เครื่องนี้ เป็นไง เปียกนิดหน่อย แต่มันไม่
โอ้เปียก
มันไม่น่ากลัวเนาะ
ไม่น่ากลัวแต่ว่ามันเปียก
<laughs> เปียกนิดนิดหน่อยหน่อย
เปียกพอได้ค่ะ อันไหนคะลูกยี่สิบค่ะหยิบเลยค่ะ
อีกได้เลยปะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ ซูเปอร์สเปซ เราเข้าเลยเพราะว่าเรามีตั๋วนะคะ คนเยอะมาก
ต้องอย่างเงี้ยมันจะแพงกว่าป่าว
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นร้อยหนึ่งอะ เตรียมเลยช่วยกันกด
เขียวแหละ
นี่ ใครพร้อมกว่ากัน <laughs> ใครพร้อมกว่ากันดูเอา เตรียมเลย
บัตรนี้มันเล่นอะไรได้บ้างนะ เอ่อลูกค้าที่ยกเอาที่ยกเว้นดีกว่านะ ยกเว้นเมืองหิมะโกคาร์ทจักรยานน้ำเรือบัม เอ่อแล้วก็สกาย ทอร์นาโดที่เล่นไม่ได้นอกนั้นลูกค้าเล่นได้เลย
แค่นี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้มันเล่นได้แค่จำกัดอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะได้เล่นเล่นได้แค่หกครั้ง ตอนนี้ลูกค้าก็เหลือสามครั้ง
อ๋อ
โอเคค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ นี่มาเล่นเปลี่ยนมาเล่นเป็น Black Hole เพราะว่าเราเล่นอะไรไม่ได้นะ เราไปหอปะ
รถไฟสกายโคสเตอร์
Sky Coaster เราจะมาเล่น Black Hole แทน เป็นไงความรู้สึกจากเล่น Black Hole เสร็จ
จะตายแล้ว
บอกเลยว่าถ้ามาคือต้องเล่นสนุกมาก แต่ว่าน่ากลัว
มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ลูกยีน่าถ่ายวิดีโอไว้ป่ะ
เฮ้ยบังคับทำไม มันหมุนน่ะไม่บังคับมันหมุนนะ อุ้ยใช่เหรอ เดี๋ยว
นี่ถ่ายรูปนะทุกคนต้องมาตรงนี้เลย สวยอะ มาช่วงบ่ายๆเนาะกลางดี
แดดต้องมีแดด
แต่ดูคนด้วย อันนี้ช่วงบ่ายนะจ๊ะ นี่ อันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ คนเริ่มซาซาแล้วข้างหน้า เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาไปเล่นกันหมดละ อันนี้คืออะไรวะ ให้เลี้ยงแกะอย่างเงี้ย
ฟาร์มเป็นฟาร์ม
อ๋อ ฟาร์มข้างใน
สนใจสอบถามได้นะคะแวะเข้ามาเล่นเกมกับเราก่อนได้เลยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวลองเดินดู หืม กินสัตว์ หกสิบบาทนะคะ อุ้ย หมู ตัวใหญ่มาก อุ้ย ตัวเบิ่มเบิ่ม นี่ อันนี้คือไม่มีคนไม่รู้ปิดยัง อ๋อ สิบโมงถึงหกโมง ร้อยยี่สิบ ยังไม่ปิดแต่ไม่มีคนเล่น <laughs> มีคนต่อแถวอยู่
ไม่กล้าเล่น
อืม ก็เหงาเกินถ้านั่งสองคน
ก็ว่าจะไม่ใช่อะนะ
งั้นเราจะไปชิวๆอันสุดท้ายด้วยการไปนั่งกระเช้าลอยฟ้ากัน
จะไปกระเช้าหรือว่ารถไฟ
<laughs> เออ อันนี้แบบต้องสวมวิญญาณองค์แม่
ไม่ติดหัวหรือเปล่า
<laughs> วันนี้ ดาราดารา บอกเลยว่าร้านอาหารเยอะมาก คือมาแบบไม่ต้องพกของกินอ่ะ เยอะมาก
แต่ว่าเตรียมตังค์มาด้วย
ใช่ แต่ว่าต้องเตรียมตังค์แค่นั้นเอง
เตรียมตังค์เยอะ
อืม คือแบบของกินหลากหลาย ข้างในก็มี เค เอฟ ซี ด้วยนะ นี่สวนน้ำ เด็กก็ได้ผู้ใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เบาๆเบาๆไม่แรงไม่แรง นี่ โอ้ยอันนี้คือปิด อันนี้คือปิดจบ อุ้ยแรงอยู่นะ <laughs> เออเหมือนจะเบาแต่ว่าไม่เบานะ อันนั้นคือที่ไหนไม่รู้อ่ะเรายังเดินไม่เห็นเลย
ก็นี่ไงตรงบ้านนั้นไงเรายังไม่ได้เดินลงไปเลยนู่นนู่นนู่น
โอ้ยนี่เฮอริเคน เนี่ยแหละ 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 บรรยากาศดีมาก
น้ำลายไหล
<laughs> น้ำลายไหลก็มา นี่นะ เราสามารถเลือกได้ว่าเมื่อกี้เราจะลงเลยไหม หรือจะค่อยลง สุดทางก็ได้เลือกได้เลยนะคะ เราไปลงสุดเลย เฮ้ย ยังไม่ทันเข้าเลย อ๋อ หมดแล้ว <laughs> อันนี้ไปอีกที่หนึ่ง ดึง เออ โอ๊ย กลิ่นแรงมาก มันเหมือนมันหอมจนแบบฉุนอะ อันนี้ไม่มีอะไรบ้านกับหัวเฉย อุ้ยแต่เก่งเลยนะ เนี่ย คือกลับนานจนแบบอยากแยกขึ้นอะ อ่ะใครที่ร้อนนะ ต้องมาเข้าบ้านนี้นะคะ อันนี้แนะนำเลย เย็น บ้านกับหัว ไม่มีใครเลย เย็น หมดละ <laughs> นี่ อุ้ยนี่น่ารักกรุบกริบ
ดีนะนี่เห็นไหมเข้าเป็นกันขโยกเลย
<laughs> ดีนะที่เรารีบเข้าไปก่อนเมื่อกี้คนเข้าไปแบบประมาณยี่สิบกว่าคน อุ้ยนี่น่ารักอะ คือไม่ได้เตรียมชุดมาไงประเด็นอะ
อืมเดี๋ยวไปใส่ในนี้อุ้ยเป็นคนละไม้
เฮ้ย น่ารัก อุ้ยดูดิน่ารักกุบ อุ้ยน่ารักมาก อ่าวันนี้เมนูอะไรคะ
เปิดไม่ได้
อ้าว มานี่ดีกว่าไป ล้างมือซะหน่อยอะ อันนี้เด็กอายุยี่สิบสองเล่นกันเนาะ อ่ะกินแอปเปิลซะหน่อย อุ้ยจับไม่ได้ ข้างหลังปราสาทก็คือจะเป็นไอตัวนั้นแหละที่เราเห็นข้างบน ตอนนี้คือเข้าสู่ช่วงอะไรคะ หาอะไรกิน ไป แล้วสี่โมงครึ่งนะเราจะจรรีจากที่นี่ละ อืม ป่าเขาเอยใด
อุ้ยถ่ายนะบ้านปะ
บ้านยักษ์ ถ้าไม่ซื้อบัตรอะไรสักอย่างไม่รู้อะเสียหกสิบบาท
แม็กเลยนะ
อืมอืม บ๊ายบาย อันนี้โซนใหม่ ไม่รู้เสร็จตอนไหน
ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
เหรอ
อืม
อืม
นี่ตรงนี้ก็อันนี้แต่ว่าเขาเออจะปิดปรับปรุง
แล้วโซนนี้คืออะไรนะ
ถ่ายรูปเฉยๆโอ้ย
อ๋อถ่ายรูปเฉยๆ ตอนนี้ก็สี่โมงเกือบครึ่งละ
พัดลม
เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ คนเริ่มแบบ ทยอยละ อืม วันนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ
เสี่ยงมาก
ใช่คุ้มค่า
คือแบบเล่นคุมแล้วพอแล้ว
คือถ้า ใช่เล่นคุ้มกับ ถ้าคิดรวมนะก็คือเสียไปแค่ร้อยเก้าสิบอะบ้านหิมะ แล้วที่เหลือก็คือฟรี หารกันดิ
น่าจะละร้อยอ่ะ
คุ้มมากเลยนะใช่
ที่ละร้อยอ่ะ
อืม ถ้าใครมีบัตรเหมือนที่เราให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะ มาเหอะ จริงยังไงก็คุ้ม บ้านหิมะก็แค่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็อะไรอย่างที่เสียแยก
สกายโคเตอร์ร้อยยี่สิบ
เออ แค่นั้นแหละ นี่ ตอนเย็นแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย feel feel
แต่เวลาถ้าไม่มีแดดถ่ายรูปมันจะไม่สวย
เออ แต่ก็มาถ่ายเถอะ เขาอุตส่าห์ทำมาแล้วก็ถ่ายหน่อย อืม อืม บรรยากาศยามเย็น อืม ถ่ายรูปตรงไหน ถ่ายได้หมดเลย น่ารัก นี่จากเมื่อเช้าที่แบบคนตัวนี้ตึมเลย ตอนนี้คือเบาบางละ
ยามเย็น
เออ แต่คิดว่ามาแบบประมาณเราก็โอเคอยู่นะ สัก
เออ
เที่ยงอะไรอย่างเงี้ย เออ พอเล่นเครื่องเล่นวันที่
ต่อคิวก็ไม่ได้นานมากนะ
เออ เล่นเครื่องเล่นที่สองสามนี่คนก็เริ่มแบบบางๆแล้ว แต่ก็เล่นครบอยู่หกเครื่องเล่น เออ นี่อันนี้คือแบบ ใครมาก็ต้องถ่าย แต่จะส่งให้มิม ไปถ่าย คือเหมือนแบกโลก อืม เห็นไหมคนเริ่มไปถ่ายละ
เย็น เย็นมาก
นี่กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าต้องขึ้นรถตู้กลับตรงไหน เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราจะไปดูพร้อมกัน นี่เขาบอกว่าจากที่อ่านมาคือ รถตู้จะอยู่ข้างหน้าเลย เขาว่างั้น ต่างชาติเยอะมาก เหมือนเราไม่ได้อยู่ประเทศตัวเองตรงนี้ นั่นไงรถตู้ นี่อนุสาวรีย์เห็นแล้ว นี่ข้างหน้าจริง นี่อนุสาวรีย์ไป นี่นะ ไม่ต้องเดินไกล ถึงเลย อนุสาวรีย์ค่ะ อ๋อใช่ คนละห้าสิบบาท แปลว่าใกล้เต็มแล้วชัวร์
ไม่คิดว่าการมา Dream World จะง่ายขนาดนี้ทุกคนมันง่ายมากจริงๆค่ารถก็แค่ห้าสิบแป๊บเดียวนะคะรถตู้นะพอเต็มปุ๊บเขาก็ออกเลยเออถือว่าโอเคเลยนะคะถึงแล้วนะคะทุกคนคือแป๊บเดียวเองนะคะสำหรับการเดินทางนะก็รอบนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะสนุกมากนะคะวันนี้แล้วก็เดินทางง่ายมากใครมีอะไรอยากจะสอบถามก็สามารถเม้นไว้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย